ธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน เป็นของ คณะพุทธบริษัทอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย และเป็นของคุณโยมจักรพันธ์สุพัฒนศรีกุลและครอบครัว ผู้ประกอบด้วยศรัทธามีความอุตสาหะพร้อมเพรียงกันน้อมนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานเป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า <coughs> เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทารกิจ และมีคำของพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณนาไว้ว่า พระภิกษุรูปใด เป็นผู้มีศีลสุตาธิคุณประกอบด้วยสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจอุปกรณ์เป็นต้น พระภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทารกิจ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง เห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้น กระทำซึ่งกฐินทารกิจเทิน
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า พิจารณาเห็นสมควรแก่ พระอธิการ มหาธีรยุทธ ธีระวงโส เจ้าอาวาสวัดไสเสียด เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ ที่จะทำซึ่งกฐินทารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากภิกษุรูปใด เห็นว่าไม่สมควร จงทักท้วงขึ้น ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญา สาธุการะขึ้นให้พร้อมกันเถิด สาธุ
ครับพระสงฆ์ก็ ยังยังไม่กรวดน้ำนะครับยังไม่กรวดน้ำพิธียังไม่ได้ถวายยังยังไม่กรวดน้ำนะเครื่องกรวดน้ำเก็บเก็บเก็บ ต่อไปพระสงฆ์พระสงฆ์ท่านก็จะได้อุปโลก หรือว่า ให้พระสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดนี้ก็พระสงฆ์ทั้งปวงก็ให้พระมหาธีรยุทธธีระโสนะครับ ผู้ที่จะครองผ้ากฐินทานเพราะว่าต้องรู้ธรรมแปดประการ นะครับดังที่ท่านได้กล่าวแล้วครับต่อไปท่านเจ้าของเจ้าของเครื่องทายทานเชิญเครื่องของบริวารเชิญด้านหน้าก่อนนะท่านท่านท่านประหลัด
โยมเฮวโยมเฮวโยมเฮว
อ๋อโยมเฮลโยมเฮลมาเฮลเชิญเชิญเอาส่งส่งส่งก่อนก่อนจะประเคนปุ๊บยกยกไปข้างหน้าเลยเดี๋ยวเดินเดินเข้าประเคนด้วยกันประเคนด้วยกันร่วมกันเลยครับประเคน
โยม
รูปที่หนึ่งรูปที่สองข้างหน้าเลย